สวัสดีจ้า วันนี้นะคะพามาดูน้องปั๊กชุดเล็กนะคะ เปิดให้จับจองแล้วนะ ห้าตัว มีห้าตัวนะคะ ตอนนี้ได้ 28 วันแล้วนะคะ ลืมตากันหมดทุกตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูทีละตัวเลยนะ คอกนี้นะคะสามารถจองได้จับจองได้นะคะ จองไว้ได้นะ แม่ปิงปอง อันนี้ดูตัวแรกก่อนเลย ตัวเมีย ตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ นี่น่ารักมากเลย อ้วนๆเลย อ้วนๆเลย ให้ย้ายบ้านได้ตอนช่วงอายุ 50 วันนะคะ ถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยนะคะ ลงวัคซีนให้ก่อนย้ายบ้านนะคะ ถ้าใครสนใจก็จับจองไว้ก่อนได้เลยค่ะ นี่ชุดเล็กนะคะ นี่ อันนี้ตัวต่อไปอ้วนมาก แน่นมาก อันนี้เป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ ตัวผู้น่ารักมากเลยดู แน่นมาก สีก็สวยนะ ตัวนี้นะ บักเอฟนะคะ แม่เรียกบักเอฟ <laughs> สีฟอนต์สว่างสวยมากตัวนี้ อ่ะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ เนี่ย ตัวผู้ ตัวผู้สวยนะคะ เป็นสีฟอนต์สว่าง สองตัวนี้เป็นตัวผู้ นี่ตัวผู้ สีสวยเลยนะคะ ตัวนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน อ่ะ ตัวต่อไป อู้ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ดูดิ หน้าหักๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย หน้าตาน่ารัก สีเขาเนี่ยที่เป็นดำๆนี่เดี๋ยวจะผลัดออกอีกเรื่อยๆนะคะ ขนก็จะผลัดออกเรื่อยๆ ตอนช่วง 45-50 วันนี้ก็จะสว่างปกตินะคะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายมีห้าตัวนะคะ ตัวผู้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวผู้ นี่ อันนี้จะเป็นขนสองชั้นนะคะ ตัวนี้ นี่ อันนี้ตัวผู้เหมือนกันนะคะ นี่ขนเขาจะเป็นฟูๆหน่อย สำหรับใครที่สนใจก็สามารถจับจองได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ หรือจะสามารถทักแชทก็ได้ค่ะ ทักแชทมาก็ได้นะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ สอบถามได้ สำหรับชุดนี้ก็ไม่แพงนะคะ เริ่มต้นที่ 4.5 ใบเทาเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถจับจองน้องไว้ได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า